ก็ขอกล่าวคำเจริญพรญาติโยม มื้อนี้อาตมาก็สิมาตอบคำถาม ที่โยมได้ถามไว้ในคอมเมนต์ว่าเป็นหยังอาตมาคือบวช อาตมาก็สิตอบว่า เพราะความขี้คร้าน อาตมาจึงตัดสินใจมาบวช คือเพิ่นใช้งานอาตมาคักโพด <laughs> บ่บ่ไงซะเพิ่นใช้งานอาตมาอาตมาคักโพดไอ้ อันเทิงไอ้พ่อตาแม่ยายเทิงเหล่าพี่น้องหมู่นั่นล่ะอยู่เรือนเดียวกันนั่นล่ะ เอออาตเพิ่นอาตมาก็ขี้คร้านเนาะไปบอกไปไสอาตมาก็บ่อยากไปบัดนี้ เพิ่นเลยว่ามึงขี้คร้านบัดนี้มึงคือบ่หนีไปบวชว่าซั่นเดะมึงสิมาอยู่เฮ็ดหยัง มันตำจึกในใจเลยคำนี้ เออตำจึกในใจอาตมาเลย อาตมาก็นั่งคิดนอนคิดเอ๊ กูสิมาอยู่เฮ็ดหยังอ้วนเอ้ย งานกูก็ขี้คร้าน กูสิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงปู่เลี้ยงย่ากูก็เลี้ยงบ่บ่เป็น เออ เมียก็บ่มีแหม สิมาอยู่เฮ็ดหยังในสภาพขี้คร้านจั่งซี้ บะ บ่อยากเป็นภาระผู้ใด หนีมาบวชเลยเออนี่ล่ะ โทรไปบอกหลวงปู่หลวงปู่ผมอยากบวชว่าซั่นเดะว่าอาตมาคิดว่าการบวชนี่มันเป็นทางหลุดพ้น ก็เลยโทรบอกก็เลยโทรไปบอกหลวงปู่ว่าผมอยากบวชเลาว่ามาโลดมาโลดหลวงปู่สิเป็นเจ้าภาพให้ว่าซั่น อาตมาก็เลยไปบวชอยู่อุดร เออสมัยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เออ พอจะบวชมาแล้วบัดนี้มันบ่แม่นจั่งซั้นแหล้ว อาตมาก็ไปบวชช่วงที่เขาเจ้ากำลังไอ้ปรุงศาลาใหม่เนาะเฮ็ดศาลาใหม่บัดนี้ แต่กี้ใช้แต่ศาลาหลังเก่า บวชมานี่ได้มาแบกปูนแหม คันขี้ขี้คร้านก็จั่งใดไปบัดนี้บ้าแบกก็แบกบ่ซั้น แบกปูนแบกไม้แบกหินแบกทราย ยู้ทรายลงหลุม เฮ็ดอยู่จั่งซี้อยู่บ่แม่นหลายเดือนอยู่บ่ <laughs> เออ หลังจากนั้นไปอยู่นำเลาพรรษาหนึ่งออกพรรษาก็เลยหนีเลย <laughs> หนีไปเพิ่นมีพระอาจารย์องค์หนึ่งเลาแนะนำพาไป เออ พาไปวัดครูบาอาจารย์ทางนี้ดีดี พอดีช่วงช่วงนั้นกำลังอยากศึกษาพอดี เออนี่ล่ะผู้ที่คนถามว่าอาตมาเป็นหยังคือบวช อาตมาคำตอบแรกๆก็คือขี้คร้าน ความขี้คร้านตัวเดียวนั่น แต่ว่าบวชเข้ามานั้นบ่แม่นจั่งซั้น เออ แต่ว่าผู้บางคนว่าบวชพระนี่สำบาย ก็ลองมาบวชเบิ่ง ก็ต้องบวชหม้องที่มันสิแม่นเดะไปบวชมันหม้องมันบ่แม่นมันก็สิตามนั้นล่ะ เออ บัดนี้พอจะอาตมาบวชเข้ามาแล้วก็ได้ศึกษาข้อธรรมบางข้อก็เกิดความสงสัย เออเกิดความสงสัยหลายข้อ บัดนี้อาจารย์นี่องค์หนึ่งเราเรารู้จักกันนั่นน่ะเราเลยชวนไปอยู่ทางพุ่นทางอุดรไอ้ทางสกล ไปรู้จักกับไอ้หลวงปู่องค์หนึ่งเราเราเราก็เป็นพระ นักเทศน์น่ะ พอจะไปอยู่นำเราแล้วเนี่ยวัดเราเนี่ยก็ยังมีพระบวชใหม่แน่หลายๆองค์ กับพระเก่าเนี่ยก็หลายๆองค์เทิงเณรอีก ยามวันพระวันศีลก็มีแม่ออกแม่ขาวมาฟังเทศน์ฟังธรรม เออเราสิบ่เทศน์เด้เราสิปล่อยพระในวัดเทศน์ เออเราสิส่งเสริมพระในวัดเทศน์ ผู้ใดไปร่ำไปเรียนมาได้จบมาได้จบไปประโยคสามเราสิให้สองหมื่น จบประโยคจบจบประโยคสี่เราสิให้สามหมื่น จบประโยคห้าเราสิให้ห้าหมื่นจังซี้นะ พระเณรบางองค์เนี่ยพากันเวียนกันอุตลุดอยู่ อยากได้เงินเรา เออ บาดที่นี่พอจะไปอยู่กับเพิ่น เอ๊ะมันบ่แม่นจังซี่นะบาดนี้ อันอาจารย์สวดมาคือว่าเราเทศน์เก่งเราหยังเก่งเว้ยเราเทศน์ให้ฟังอย่างเดียวก็มีแต่พระอยู่ในวัดเทศน์จักเทศน์อีหยังเทศน์บ่รู้เรื่อง ผู้บางองค์น่ะใส่หนังสือเทศน์หนังสือก็ฟังบ่รู้เรื่อง ผู้บางองค์ก็เทศน์ เป็นตะพึดตะพือจักเทศน์อีหยัง นะ บาดที่นี่พระบางองค์นี่ก็เรียนพระส่องพระเบิดมื้อเบิดเว็น อาตมาไปเห็น ผู้บางองค์ก็ขี้คร้านบิณฑบาตบ่ออกบิณฑบาตจักเที่ย ผู้บางองค์นี่ก็บ่ลงกวาดตาดกวาดศาลากวาดวิหาร แม่นมันแม่นบ่ว่าซั่นนี่ก็เลยโทรเอ้ก็เลยถามอาจารย์นี่ที่มานำกัน เออ เจ้าก็สิปฏิบัติไปโลดมันได้มาแล้วว่าซั่นนี่ เออไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตก็หยอกกันนำทางพระก็ได้พระเณรก็ได้ เออ บาดที่นี่ก็ยาม บิณฑบาตมาฮอดศาลาแล้วก็พากันญาติแนวกินอุตลุดอยู่ เออหลวงปู่เลาคือบ่ว่าอิหยังว่าซั่นเดะคิดในใจเด้ เออแล้วก็ไปถามไอ้พระที่มานำกันแหน่ล่ะ เออ หยังเลาคือบ่บ่บ่กล่าวบ่หยังก็คิดเนาะก็คือก็คิดสิออกแล้วล่ะคิดสิหนีแล้วล่ะ บางเทื่ออาหารการฉันเนี่ย ไปบิณฑบาตมามันก็น้อยแหม ก็พากันเสี่ยง บาตรไผบาตรมันปิ้งผู้หนึ่งก็ปิ้งไก่ผู้หนึ่งก็ปิ้งหมูทอดหมูทอดหมาหยังหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างเณรก็เอาอาหารนั้นอาหารนี้โจน แม่ออกบางเทื่อก็บ่ได้กินนำ อืม บาดที่นี่กว่าเราสิกว่าอาตมาสิเห็นพุทธานุภาพ <laughs> ว่าไงเออเห็นไอ้อานิสงส์เรา เห็นฤทธิ์ของเรา มื้อนั้นเป็นมื้อวันศีล มื้อวันศีลใหญ่มันก็สิมีแม่ออกเข้ามาฟังธรรมเนาะยามมื้อแลง แล้วก็เว้า เว้าธรรมธรรมะให้แม่ออกฟังเสร็จแล้วโตเราได้เว้าบัดนี้โอ้ทรงคือไปบัดนี้ พอจะเล่าพอจะหลวงปู่เราเว้าแล้วก็เราก็ไล่แม่ออกเมือบ้าน ภิกษุของเฮา อย่าฟ้าวลงเด้อ หลวงพ่อสิอบรมหลวงพ่อสิมีกล่าวกล่าวคำโอวาทว่าซั่นเด้ ครับว่าซั่น พระสิบองค์เณรก็อีกส่วนหนึ่งพระสิบเณรประมาณหกองค์บ่ปีนั้น หลวงพ่อสังเกตหมู่เจ้ามานี่หลายๆมื้อหลายๆคืน หมู่เจ้ามาบวชกับหลวงพ่อนี่ มันสำบายบ่ว่าซั่นเด้ องค์องค์อยู่ทางหน้าตอบว่าก็สำบายอยู่ครับว่าซั่น ท่านสำบายแล้วท่าน ท่านเป็นพระของท่านท่านเป็นพระแล้วท่านสำบายเออมันแตกต่างจากสมัยเป็นโยมบ่ว่าซั่น มันก็บ่แตกต่างกับกันครับหลวงพ่อว่าซั่นโอ้เจ้าสิมาบวชนี่มันเสียเวลาหยัง หลวงพี่เอ้ย ท่านสิมาบวชเอาสำบายท่านสิมาบวชนี่มันเสียเวลาหยัง หลวงพ่อสังเกตมาแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ย หลวงพ่อบ่ทันได้เอากับหลวงพ่อบ่ทันเอาเรื่องเด้ หลวงพ่อสิโฮมมันหลายๆ หลวงพ่อสิเว้าเทื่อเดียวว่าซั่นเด้ เออเอาช่วงนี้ก็กำลังค่ำกำลังมืด เออ ก็สิมืดจักหน่อยแสงแสงสีก็บ่ค่อยหลาย ก็จะสอนพระแล้วล่ะแล้วก็ผู้บางองค์นี่ก็ บ่ออกบิณฑบาต <coughs> หลวงพี่คือบ่ออกบิณฑบาตหลวงพี่องค์นั้น ตื่นบ่ทันครับ ท่านนอนจักทุ่ม ผมนอน ก็สิบางเที่ยก็หกทุ่มตีหนึ่งครับว่าซั่น นอนเฮ็ดหยังก่อนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแนวเฮ็ดว่าซั่น ผู้บางเที่ยผมก็เบิ่งเบิ่งหนังครับ หนังไอ้ซีนีมาไหมครับหนังไอ้ ในช่องหนังไหมครับมันสิมีไอ้หนังในเว็บไหมครับ ชาชาบวชมา บวชมาเบิ่งหนังคือบ่สึกไปละเฒ่า แม่บ่ให้สึกครับเออ <coughs> อย่าให้หลวงพ่อได้เห็นอีกเด้อบ่บิณฑบาต หลวงพ่อให้พิจารณาเด้อ ครับผมว่าซั่น ผู้บางองค์ก็ส่องพระ ส่องเบิดมื้อเบิดเว็นส่องหาหยัง ฮะ ส่องหาหยังหลวงพี่นี่ส่องหาหยัง ก็ ส่องเบิ่งความเก่าความขลังครับผมว่า ท่านเป็นพระแล้วท่านยังไปส่องพระอยู่บ่ ท่านคือบ่ส่องเบิ่งเจ้าของ ตาดก็บ่กวาด ศาลาก็บ่ไปถู เบิดมื้อเว็นมีแต่ส่องพระ ครับผมว่าซั่นเด้ เซาได้บ่มาอยู่นำหลวงพ่อนี่ให้เปลี่ยนแปลงใหม่ได้บ่ หลวงพ่อบ่ห้ามเดะแต่ว่าสิมาเฮ็ดอยู่วัดนี้บ่ได้ ครับผมว่าซั่น <laughs> เออ อาหารการฉันคือกัน เราไปบิณฑบาตมานำกัน บางองค์ก็ใส่บาตรไผบาตรมัน อย่าให้หลวงพ่อได้เห็นอีกเด้อ เราอยู่นำกันเราสังคมเป็นหมู่พระหมู่สงฆ์นำกัน เราก็ต้องฉันนำกัน เออแม่นได้น้อยก็ต้องฉันน้อย ได้หลายก็ตามฉันอัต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 ภาพของร่างกายที่มันรับได้ อย่าฉันจุกเด้ออย่าอย่าฉันหลายมันเฮ็ดให้การภาวนาการเฮ็ดหยังมันบ่บ่ดีการเราฉันหลาย แล้วก็สอนพระสอนเณรเออสอนพระสอนเณรบัดทีนี้ พระเณรก็เปลี่ยนใหม่ไปพฤติกรรม สิมีใบหนังสือ ผู้ใดขึ้นทำวัตรบ่ขึ้นทำวัตรคันเกินห้ามื้อ คันเกินห้ามื้อหรือว่าสิบเที่ยนี่ บ่ทำวัตรสิบเที่ยนี่ เลาสิเนรเทศเลยให้ไปอยู่หม้องอื่นอาตมาเลยเริ่มเห็นฤทธิ์เลาหม้องนี้ล่ะ ฤทธิ์เลาสอนพระสอนโยม บางวัดนี่บ่สอนบ่สอนเดะเออแล้วแต่มึงสิเฮ็ดหยังเออ ว่าจะว่าจะจะมาอย่าว่าว่าจะจะมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตกูประมาณนี้นะเออ พระเณรบางเที่ยก็ความรู้ก็บ่มีบัดนี้ เออบวชมาก็ บวชมาสิบห้ามื้อซ้ำบวชเอามาผ้าเหลืองซื่อๆ บ่มีความรู้ก็ญ้อนว่าเจ้าอาวาสบ่บ่ค่อยดูแลบ่ค่อยชี้แนะ บวชแล้วได้อานิสงส์บ่บ่บ่ บ่ได้อานิสงส์ การที่บวชนี่เราก็ต้องบวชได้อานิสงส์กลับคืนไป คือจั่งผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า คันบวชแล้วให้ศีลให้พรโยมบ่ได้ มันจะได้เกิดเป็นงัวเป็นควายใส่หนี้เขา อาตมาสังเกตเบิ่งหลายๆบ่อนก็สิมีงัวมีควายหลายโตอยู่ดอก เพราะเขาบ่เขาบ่สนใจในการ ในการที่ ศึกษา ผู้บางองค์ผู้บางองค์เนี่ยบวชหนึ่งพรรษาสวดยถาก็บ่ได้ก็มี บวชหาหยัง สวดมนต์สวดให้พร วัตถุทรัพย์ ปฏิสังขโยบ่ได้ก็มี ผู้บางองค์เนี่ยบวชบวชแค่สิบห้ามื้อก็ได้ยถาก็ได้สัพพีวัตถุทรัพย์ปฏิสังขโยให้พรได้ นี่ถือว่าอานิสงส์เกิด เกิดหลายเกิดได้หลายกว่าการที่เราบวชหนึ่งพรรษา การบวชเราก็ต้องบวชมาศึกษาบ่ว่าบวชตามประเพณีบวชอาตมาถามหลายๆองค์ว่าบวชเพื่อหยังบวชให้พ่อให้แม่ แล้วพ่อแม่ได้บุญบ่เป็นตาได้บุญบ่ ก่อนที่บวชต้องฆ่าสัตว์อีกฆ่างัวฆ่าควายอีก บวชมาแล้วก็บ่บวชสนุกสนาน มันได้บุญบ่ มันบ่ได้ดอก คันบ่ศึกษา ขอวัดจั่งซั้นขอวัดจั่งซี้บ่ศึกษา ซ้ำบวชเอาผ้าเหลือง บางบางคนก็บางคนก็ตอบว่าสิบวชแต่งงานแต่งเมีย นับมื้อตั้งแต่มื้อที่สองนับเขียนเขียนปฏิทินไว้ ไว้สิฮอดเวลาสึกเท่านั้นเท่านี้ ความเกิดความ เกิดความอยากนะ อยากสึกไวๆอยากสิแต่งเมีย เออจิตวุ่นวาย เฮ็ดให้การปฏิบัติธรรม บ่ดี อันซุมนี้ถือว่า บวชบ่มีพระแสงอิหยัง บวชบ่ได้อิหยัง นี่ล่ะที่ที่อาตมาบอกว่านี่ก็เอาจากคำบอกหลวงปู่นี่ล่ะ บาดที่นี่เราสอนโยมบัดนี้เอาเออกลับมาตอนที่เราสอนโยม โยมบางเทื่อนี่ก็สิมีกลุ่มหนึ่งก็สิบ่หลายดอก มื้อนั้นมันเป็นบุญไอ้ข้าวประดับดินหรือบุญข้าวสากเนาะ มันจะมีพวกไอ้ อาหารการสันที่ว่าพระ เอาไปถวายพระแล้วพระฉันมาเบิดนะ พระแล้วก็หลังจากพระฉันแล้วเนี่ย ก็สิมาแบ่งญาติโยม หลายๆคนในศาลา หลวงพ่อเราก็สังเกตว่ามีแม่ออกอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้นน่ะ ที่เฮ็ดผิดแผกผิดประเพณีไป ญาติเรากินกันตะลุบตะลู่อยู่ผู้หนึ่งก็หอบเอากล้วยผู้หนึ่งก็หอบเอาฟักทอง ผู้หนึ่งก็หอบเอานั่นเอานี่เอ่อได้เป็นกระสอบก็มีเอาเมือบ้าน เป็นหยังคือว่าซั่นกับความกับความโลภ ก็เกิดความโลภมาวัดมาว่าแทนที่จะได้บุญได้บาปเมือบ้านซ้ำดีบ่ดีเป็นเปรตนะ มันบ่แม่นของเล่นเด้เป็นเปรตนะ อันซุ่มแย่งของตะลุตะลั่วนี่ เราเลยสิสอนโยมตอนแรกเราก็บ่สอนไอ้แบบปากดอก เราบอกให้เณรน้อยเอา เดี๋ยวถาดผ้าขาวหมามาสี่ถาดบ่ซั่นหมาเรายี่สิบกว่าตัวเนาะ <laughs> ถาดผ้าขาวน้อยๆดอก เราก็เทอาหารลงใส่ในถาด หมายี่สิบกว่าตัวญาติกันกินแย่งกันกินกัดกันตะลุดตะลู่อยู่เออก็คือยังคือยังไม่ออกญาติอาหารนี่ล่ะกูบางคนก็ของกูของกูกูเอาแล้วอันนั้นมันของกูเออ อันนั้นญาติกันตะพื้ตะพื้เออของมึงของกูอย่างบางคนก็ผิดกันจิกตีกัน ย้อนแย่งย้อนแย่งอาหารพระ เราเลยเกลี่ยหมาใส่ หมากัดกันตะลุตะลู่อยู่แม่งแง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 ่ง นั่นแหละการสอนโยม หลังจากนั้นมาเราก็เรียกว่าการที่โยมเฮ็ดจังซี่นี่โยมคิดว่ามันถูกแล้วบ่ ในวัดในว่าเด้บ่แม่นอยู่ในศาลเด้อยู่บ่แม่นอยู่ในศาลเจ้าเด้เออ มันบ่แตกต่างจากหมาเด้ว่าซั่น อาตมาก็ไปเห็นอยู่ศาลเจ้า ศาลเจ้าลิงแหม เอา อาหารไปเลี้ยงลิงลิงญาติกันตะลุตะลู่มันบ่แตกต่างจากลิงจักเม็ดบ่แตกต่างจากหมาจักเม็ดเลยล่ะ หมู่เจ้ามาวัดมาวาแทนที่หมู่เจ้าจะได้บุญหมู่เจ้าก็เอาบาปเมือ เออหลวงพ่อสิสอนเด้อ อย่าให้เห็นอีก หมู่เฮารู้จัก เผื่อแผ่ผู้อื่น ผู้นี้ก็มีปาก เห็นบ่พ่อใหญ่นี่เลาลุกบ่ไหวนี่ อาตมาถามไปหยังเจ้าคือบ่ไปเอาขนมข้าวต้มนำเขาโอ๊ย เอาบ่ทันเขาดอกยาคู ว่าซั่นให้เขาโลดให้เขาเมือบ้านโลด เนี่ยเนี่ยพ่อผู้นี้พ่อผู้นี้ เลาก็มีปาก เห็นบ่อ้ายน้อยๆน่ะเด็กน้อยมากับแม่ใหญ่มันมันก็กินเป็น หมู่เจ้าญาดขนมญาดข้าวต้มแล้วเด็กน้อยมันสิกินไสว่าซั่นเด้ หมู่เจ้าอย่าเอาความโลภเข้ามาใส่ในชีวิตประจำวัน หลวงพ่อก็เข้าใจดอกว่าเศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจบ่ดี แต่ว่าหมู่เจ้าก็สิบ่เหลือโตนแหน่บ่ อั่นในศาลานี่ก็บ่แม่นมีปากแค่หมู่เจ้าผู้เดียว ผู้นี้จะเอาฟักทองผู้นี้จะเอาบักบักแตงบักโมบักหยังตะพึดตะพือเอาสิ่งอาหารบางเที่ยพระ บางเที่ยพระฉันบ่ทันอิ่มซ้ำมาญาดคามือ ฉันแล้วเถาะมันสิอ้วน จั่งซี้ มีพระมาเว้าสู่หลวงพ่อฟัง ว่าญาดคามือ บ่ทันฉันอิ่มซ้ำย้านหยังย้านบ่ได้ เจ้าอย่ามาเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ในวัดอาตมาคันเจ้าจะมาเฮ็ดให้เจ้าอย่ามา ข้อยให้เจ้าผู้มีผู้มาเอาบุญนี่ มา คันมาเอากรรมมาเอาบาปคือจั่งหมู่เจ้าหมู่เจ้าอย่ามาเด็ดขาด ว่าซั่นเดะแล้วก็สอนแบบนี้หลังจากนั้นมาก็ ซาลง <laughs> บ่ค่อยญาติบ่ค่อยแย่งคือเก่าเออมีหยังก็แบ่งกันกินนี่ล่ะคือคำโอวาทจากหลวงปู่ที่อาตมาก็ได้ไปศึกษาเทศน์อยู่นำเลา เลาสิ ส่งพระส่งเณรไปเรียนบาลีเออไปเรียนศึกษาอยู่ ไอ้ ในเมืองไปเรียนประโยคผู้บางองค์ได้ฮอดประโยคห้า เออ ได้ฮอดประโยคห้าเลาสิ คืออาตมาเว้ามื้อวานนั่นล่ะ เลาสิแบบมีพรหมวิหารสี่เออ เลาสิไปประโยคห้าเลาให้ถวายส่วนตัวไปใช้นี่บ่แม่นหกหมื่นบ่ฮึอาตมาก็จำบ่ได้ ผู้บางองค์ที่ว่าที่ว่าอาตมาเว้ามื้อวานนี่ เออย้านมาทับบารมี เออย้านเขาเก่งกว่าแต่ว่าหลวงปู่ผู้นี้บ่แม่นเดะ เลาอยากให้เก่งกว่าเลา เลาส่งเสริมเลาแนะนำ เออผู้บางองค์นี่ ทางหม้องเขาเจ้าบ่มีพรหมวิหารสี่เนี่ย ย้านเขาเจ้ามาทับบารมีย้านเขาเจ้าเทศน์เก่ง เออย้านเขาเจ้าเก่งกว่าเจ้าของจั่งซี้ แต่เลานี่ส่งเสริมเต็มที่เทศน์ก็เทศน์เก่งอาตมาเทศน์ได้ญ้อนเลาฮอดซุมื้อนี้ บ่เลาสิเทศน์ให้แม่ออกฟังเทศน์ให้พระฟังในวัดในวาเออ นี่ล่ะ ก็ขอ สิ่งก็ขอพระองค์พระสงฆ์องค์เจ้าที่เขามาฟังอาตมาก็ขอนมัสการ เออนมัสการเด้อข้าน้อยนมัสการเด้อครับผมเออแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยม ที่เข้ามาฟังอาตมาเทศน์ในมื้อนี้ มื้อนี้ก็ มันก็มืดก็ค่ำเออคันสิเทศน์ต่อไปมันก็สิอยู่นี่มันบ่มีไฟ <laughs> เอามื้อนี้ก็ขอเจริญพรเจริญพร